ในวันนี้ก็จะเป็นการแกะกล่อง นะครับ ก็คอนยักเพิร์ล บุกไข่มุกสีน้ำตาล ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย โอ้ ครับก็ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยทั้งหมด ทั้งหมดจะมีสิบห้าซองหนึ่งซองเนี่ยจะ หนักสี่สิบกรัมนะครับซึ่งโอ้ทำเป็นรูป ตัว วี เลยซึ่งสารสำคัญ ในนี้ก็คือว่า กลูโค รอสักครู่นะครับ สารสำคัญก็คือ กลูโคแมนแนนเป็นคาร์โบไฮเดรตประเภท โพลีแซคคาไรด์นะครับกลูโคแมนแนนเนี่ยก็เป็นเส้นใยอาหารอย่างหนึ่งที่ทำมาจากรากของต้นบุกหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าคอนยัก ในทางการแพทย์นั้นกลูโคแมนแนนได้ถูกนำมาใช้เพื่อช่วยบรรเทาอาการต่างๆเช่นอาการท้องผูกโรคเบาหวานโรคอ้วนและความดันโลหิตสูงเป็นต้นนะครับก็ ถ้าสนสนใจอยาก ทานก็เข้ากลุ่มไลน์มา ไลน์ โอ เอ ดูจาก TikTok กดที่ ลิงก์โปรไฟล์ดูจาก YouTube ลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอนี้ หนึ่งกล่องนี้สิบห้าซอง ซองละสี่สิบกรัมราคาสามร้อย เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับยังไม่รวมค่าส่ง ครับสวัสดีครับมา มาทดลองชิมกันดู บุกนะครับ คอนยักเพิร์ลบุกไข่มุกสีน้ำตาล